การบิดเบือนความหมายที่แท้จริง เรามีการได้พิจารณาไปแล้วว่าหลายครั้ง ลักษณะการตีความหมายสิ่งต่างๆในชีวิตนั้น จะทำให้เราสามารถบิดเบือน สถานการณ์หรือความจริงต่างๆนั้นให้ผิดเพี้ยนไปจากวิถีทางที่มันควรจะเป็น เรามีการได้พิจารณาไปในประเด็นแรก เรื่องการตีความหมายสิ่งต่างๆในชีวิตตามประสบการณ์ ที่ทำให้หลายครั้งประสบการณ์ต่างๆทำให้เรา ตีความหรือแปลความสิ่งต่างๆนั้นผิดเพี้ยนไปตามประสบการณ์ของเรา สิ่งที่สองมีการได้พิจารณาไปถึงการตีความหมายสิ่งต่างๆในชีวิตนั้น ตามสิ่งที่ตาเรามองเห็น และหลายครั้งเราก็ถูกหลอก อย่างที่เรากล่าวไปแล้วว่า เราอาจจะมอง ผู้ชาย ที่ ปลอมตัวหรือแปลงเพศ เป็นผู้หญิง คิดว่า คนคนนั้นอาจจะเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริง หรือจากเราใช้สิ่งที่เราเห็นได้ด้วยตา และเป็นตัวตัดสิน ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงแท้ทั้งที่หลายครั้ง หรือการตีความหลายอย่าง อาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นก็ได้ วันนี้เรามีการได้พิจารณาต่อไปในประเด็นที่3ถึงการบิดเบือนความหมายที่แท้จริงหลายครั้ง อันมาจากการตีความหมายสิ่งต่างๆอันมาจากความรู้สึก การตีความหมายอันมาจากความรู้สึกนั้น เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะถ้าเราตีความหมายหรือแปลความหรือตัดสินใจตามความรู้สึก และสิ่งนั้นส่งผลต่อ สิ่งที่ เลวร้าย ที่เกิดขึ้นอันมาจากการตัดสินใจตามความรู้สึกของเรา เราต้องยอมรับความจริงว่าคนมากมายนั้น ดำเนินชีวิตไปตามความรู้สึกมากกว่าไปตามความจริง นี่จึงเป็นเหตุที่พระวจนะของพระเจ้านั้น ไม่ได้สอนให้เรานั้นดำเนินชีวิตหรือตั้งมั่นอยู่ในความรู้สึก พระวจนะของพระเจ้านั้นบอกว่าเราตั้งมั่นอยู่ในสามสิ่งในความเชื่อความหวังใจและความรัก ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นพระวจนะของพระเจ้าตอนใดที่บอกว่าให้เราตั้งมั่นอยู่ในความรู้สึก ความรู้สึกนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่พระเจ้าสร้างมา แต่หลายครั้ง เราถูกเนื้อหนังถูกผีมารซาตาน ถูกความอ่อนแอของเราใช้ความรู้สึกของเราในการตอบสนองและเร้าเราให้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ขัดแย้งกับแผนการของพระเจ้า คนมากมายจึงตกเป็นทาสของอารมณ์ความรู้สึก มากกว่าที่เราจะดำเนินตามความจริง เราลองสังเกตชีวิตของเราเองหรือสังเกตจากคนรอบข้างในชีวิตประจำวันของเรา คำพูดประโยคหนึ่งที่เกริ่นขึ้นมาที่เรามักได้ยินเสมอไม่ว่ามาจากตัวเราหรือจากคนต่างๆ เช่น วันนี้ผมรู้สึกว่าวันนี้ฉันรู้สึกว่าวันนี้หนูรู้สึกว่า วันนี้เรารู้สึก หรือเรารู้สึก คำนี้ในแต่ละวันนั้นเราจะพูดบ่อยมากถ้าเราเรียนรู้จะสังเกต ความรู้สึกนั้นจึงเป็นสิ่งที่ขึ้นขึ้นลงลง ถ้าเปรียบเทียบเหมือนสภาพภูมิอากาศ ความรู้สึกนั้นเปรียบเหมือนสภาพอากาศในชีวิตประจำวันของเรา ที่เป็นเหมือนลมฟ้าอากาศที่แปรปรวนได้ตลอดเวลา ถ้าเราพึ่งพาบนพื้นฐานหรือดำเนินชีวิตบนพื้นฐานหรือแปลความสิ่งใดบนพื้นฐานของอารมณ์ความรู้สึก เราอาจจะมีหลายฤดูกาล ในความรู้สึกของเราในแต่ละวัน อาจจะมีฤดูกาลแห่งความร้อน ความรู้สึกร้อน ความรู้สึกร้อนระอุ หรือแป๊บเดียวความรู้สึกเย็นหรือความรู้สึกหนาวหรือมาถึงฤดูกาลที่หิมะตกก็ได้ในชีวิต ดังนั้นสถานการณ์เราจึงเห็นว่าบางครั้ง ในแค่1 นาทีผ่านไป คนสามารถแปรเปลี่ยนความรู้สึกจากรู้สึกยินดีมาเป็นความรู้สึกเศร้าจากรู้สึกเศร้ามาเป็นความรู้สึกยินดี ข้าพเจ้าแปลกประหลาดใจหลายครั้งที่เห็นบางคน หัวเราะอยู่ดีๆ ผ่านไปไม่เพียงกี่นาทีเขาเศร้า เห็นคนรู้สึกชื่นชมยินดีอยู่ดีๆ แป๊บเดียวเห็นเขาหลั่งน้ำตาออกมาแล้ว ความรู้สึกจะเป็นตัวที่ขึ้นลงและแปรปรวนได้ตลอดเวลา ดังนั้นความรู้สึกจะเป็นเรื่องภายในเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของอารมณ์ที่บางครั้งมีผลกระทบต่อภายนอกจริงๆมีความรู้สึกมากมายที่เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ ถ้าเราอ่านจากพระวจนะของพระเจ้าหรือจากสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรา เรามักจะพบกับความรู้สึกไม่ดีมากกว่าความรู้สึกที่ดี และมนุษย์มักจะถูกเร้าด้วยความรู้สึกที่ไม่ดีและตอบสนองตามความรู้สึกที่ไม่ดีมากกว่าความรู้สึกที่ดี เช่นยกตัวอย่างความรู้สึกหนักอกหนักใจความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจความรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นที่รัก ความรู้สึกเปรียบเทียบ ความรู้สึกตัวเองไร้ค่า ไม่มีคุณค่าความหมายสิ่งใด ความรู้สึกขมขื่นใจความรู้สึกบาดเจ็บ ความรู้สึกละอาย หรือความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหมือนอย่างที่พระธรรมอิสยาห์บทที่47ข้อ10เขาพูดไว้ ความรู้สึกกลัว ความรู้สึกหนักอกหนักใจความรู้สึกท้อถอย ความรู้สึกเบื่อหน่าย นี่จะเป็นเหตุที่ทำให้หลายครั้งนั้นการแต่งงานในครอบครัวต้องเกิดการหย่าร้างเพราะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายที่มีต่อกัน หรือทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเหินห่างเพราะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายที่มีต่อกัน ความรู้สึกเจ็บแค้น นี่จะเป็นเหตุที่หลายครั้งทำให้คนนั้นต้องฆ่าฟันซึ่งกันและกันอันมาจากความรู้สึกเจ็บแค้นที่อีกฝ่ายหนึ่งกระทำบางสิ่งบางอย่างที่นำมาซึ่งความเจ็บปวดรวดร้าวภายใน หรือความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึกกลัว ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ ความรู้สึกการที่ตัวเองไม่ได้รับการยอมรับ ความรู้สึกจึงส่งผลต่อทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณของเรา ความรู้สึกในทางส่งผลทางร่างกายเช่นเราไปเจออุบัติเหตุหรือโดนค้อน ต่อยที่มือหรือเท้าเราไปเหยียบตะปูแล้วจะมีความรู้สึกเจ็บ ความรู้สึกที่ส่งผลต่อจิตใจเช่นความเจ็บใจผ่านคำพูดของคนผ่านกริยามารยาท ดังนั้นสิ่งต่างๆที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าคำพูดไม่ว่าการกระทำ ไม่ว่าสภาพอากาศร้อนหรือหนาว ไม่ว่าโดยทางวาจาไม่ว่าผ่านสิ่งที่เราเห็น ล้วนมีผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของเราทั้งสิ้น เช่น เราเห็นเด็กคนหนึ่งหน้าตาน่ารัก เราก็จะมีความรู้สึกรัก เราเห็นคนหนึ่งที่หน้าตาอัปลักษณ์เราก็มีความรู้สึกว่า คนนั้นไม่น่ารัก ดังนั้นเราจึงแปลความสิ่งต่างๆไม่เพียงแค่สภาพตามที่เราเห็นแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมีผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของเรา การที่เราดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกนั้นก็เหมือนกับการที่เราเขียนตัวอักษรไว้บนพื้นทรายที่ริมทะเล ที่คลื่นของน้ำทะเลก็พัดตัวอักษรนั้น และความตัวอักษรนั้นมันก็ไม่จีรังยั่งยืน แต่แน่นอนพระเจ้า ก็ได้สร้างความรู้สึกให้กับเรา เราจึงต้องควรเรียนรู้ในการใช้ความรู้สึกอย่างถูกต้อง ความรู้สึกทำไมคนจึงรู้สึกได้ง่ายเพราะความรู้สึกเป็นเพียงแค่ผิว ดังนั้นแน่นอนเมื่อมีดมากรีดมาที่เนื้อเรามันต้องกรีดลงที่ผิวหนังเราก่อน ความรู้สึกจะเป็นเหมือนผิวหนังเป็นเหมือนด่านแรก คนจึงไวต่อมัน คนจึงตอบสนองต่อมันอย่างง่ายดาย และถ้าเราตอบสนองต่อมันอย่างไม่ถูกต้องมันก็จะลงลึกลงไปมันก็เป็นบาดแผลที่กรีดลงไปในชีวิตของเรา พระเจ้าจึงสอนเราให้เรียนรู้ในการใช้ความรู้สึกในทางที่ดี เพื่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะมีผลต่อการตัดสินใจ ต่อการตีความต่อการสรุปเหตุการณ์ต่อการ วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ เพื่อเราจะไม่ถูกอารมณ์ความรู้สึกของเราเป็นตัวหลอก พระธรรมมัทธิวบทที่5ข้อที่3นั้น ได้พูดถึงว่าผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณ ผู้นั้นก็เป็นสุข ดังนั้นพระเจ้าของพระเจ้าได้พูดถึงว่าความรู้สึกที่ดีนั้นส่งผลต่อชีวิตของเราในทางที่ดี หรือในกรณีของบุตรน้อยหลงหายในพระธรรมลูกาบทที่15ข้อที่17นั้น บุตรน้อยหลงหายนั้นเขาสำนึกและเขารู้สึกสำนึกตัวเองเขาจึงว่าจำเราจะกลับไปหาบิดา ความรู้สึกแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีในการที่พาเราพาชีวิตของเราในการกลับเข้ามาหาพระเจ้า เมื่อไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกไม่สำนึกเมื่อนั้น จะทำให้ตัวเรานั้นห่างเหินจากทางของพระองค์ไป แต่ต่างจากพี่ชายของเขา ในพระธรรมลูกาบทที่15ข้อ28ที่พี่ชายของบุตรน้อยหลงหายนี้เกิดความรู้สึกโกรธเมื่อพ่อให้การต้อนรับ น้องชายที่กลับมาอย่างดี ตัวเองมีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเอง ปฏิบัติพ่อตัวเองดูแลเลือกสวนไร่นาอย่างดีแถมให้น้องคนนี้นำไปผลาญทรัพย์สมบัติ พอน้องคนนี้กลับมาพ่อยังให้การดูแลต้อนรับเอาใจใส่อย่างดี พ่อจัดงานเลี้ยงอย่างดีเอาเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับน้องชายแต่ตัวเองนั้นดูเหมือนไม่ได้รับอะไร เขามีความรู้สึกว่าเขารับไม่ได้กับสิ่งที่พ่อได้กระทำต่อน้อง แทนที่เขาจะมีความรู้สึกร่วมในความรู้สึกของพ่อว่า น้องชายของเขาได้กลับคืนมาสู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง